นวัตกรรมนะครับที่ผมสังเกตดูมีมาจากปัญหาทั้งนั้นเลยแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่มันมันดีกว่านี้เราก็เลยมีความคิดว่า เราควรจะต้องทำ ผมนวัตกรพิพัฒน์นิ่มเจริญนิยมสร้างสรรค์นวัตกรรม Water Daily ครับ เมื่อสักสิบห้าปีที่แล้วนะครับตอนนั้นผมทำหน้าที่นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำอยู่ที่โครงการชลประทานนครราชสีมา สำนักงานชลประทานที่แปดนะครับอ่างเก็บน้ำของชลประทานเนี่ยจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลทุกๆวันซึ่งปรากฏว่าไปดูข้อมูลเก่าๆเอ๊ะทำไมการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย มันไม่ค่อยเหมือนกันเป็นข้อมูลดิบมันน่าจะมีปัญหาถ้าเราจะเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะสร้างรูปแบบที่เป็นมาตรฐานนะครับตีกรอบให้เขาดำเนินการแบบนี้แบบนี้นะครับก็เลยนึกถึงเรื่องของเทคโนโลยี ชื่อของเขาก็คือโปรแกรม Water Daily จัดเก็บสถิติข้อมูลรายวันด้านจัดสรรน้ำประเภทโครงการชลประทานอ่างเก็บน้ำโปรแกรมตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราสามารถดูพฤติกรรม หรือดูศักยภาพของน้ำในอ่างเราได้ครับโปรแกรมตัวนี้สามารถช่วยสร้างรายงานให้กับผู้บริหารได้หรือเราอยากดูสถิติย้อนหลัง ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูได้อีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ศักยภาพของอ่างปริมาณน้ำท่าเฉลี่ยต่อปีที่จะไหลเข้ามาในอ่างเนี่ยมันมีประมาณกี่ล้านลูกบาศก์เมตรตัวนี้ก็เขาก็สามารถวิเคราะห์ได้หรือแม้แต่การคาดการณ์ในอนาคตโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถสร้างโมเดลเพื่อในการเรื่องของการคาดการณ์น้ำในอนาคตแล้วก็ยังสามารถสร้างเกณฑ์ในช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำในอ่างไม่ให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถทำอย่างนั้นได้เช่นกัน หลังจากที่มีการนำโปรแกรม Water Daily ไปใช้แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าคือถ้าเกิดเขาทำงานแบบไม่มีโปรแกรม Water Daily เนี่ยเขาเริ่มทำงานไม่เป็นละ เพราะว่าเขาเขาเคยชินกับความสะดวกความรวดเร็ว Water Daily เนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีเลยนะครับตั้งแต่เวอร์ชันที่หนึ่งจนปัจจุบันเนี่ยถึงเวอร์ชันที่หกถามว่าเป็นหน้าที่เราหรือเปล่าตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่เป็นหน้าที่นะฮะที่ต้องมานั่งเขียนโปรแกรมลักษณะนี้แต่เรารู้สึกว่ามันถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรดีกับกรมชลประทานเหมือนเป็นแรงบันดาลใจฮะเราก็เลยมีความคิดว่า เราควรจะต้องทำ ครับพี่ก็ ทำงานกรมชลประทานมานานแล้วนะฮะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับได้มาสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับที่เป็นประโยชน์ในการทำงานให้กับกรมชลประทานนะครับ ซึ่งเชื่อนะฮะว่า ถ้าเราทำนวัตกรรมได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์และก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเราเองด้วยนะครับ